เอาละครับทุกคนสวัสดีด้วยนะผมเลือกกันเองนะ วันนี้เรามาอยู่เกมที่มีชื่อว่า YouTube Live ครับผม ก็ห่างหายไปนานแล้วพอดีติดโควิดนะแล้วก็ไปกักตัวนะผมเลยไม่ได้ไลฟ์ให้ทุกคนดูนะ ก็กลับมาแล้ว ก็เรื่องเลยดีกว่า ก็ ผมกลับตอนประมาณ 7 โมงนะ นี่ก็ ทำต่อนะผมก็ ไม่เข้าใจ อะไรเนี่ย ต้องเดินไปไหน วิ่งวิ่งนะ ไป ดูสองอันเราเดี๋ยวชื่อ อุ้ยนี่เลยลองซื้อใหม่นะใหม่ไม่ดีอย่างผมไปซื้อนะไม่กระจอก ไม่กระจอกมากเลยไหมผม ไอ้แค่มีตู้เกมจ้ะ เขาเล่นเกมไปดิรออะไรอ่ะ นี่นะผมเราจะมาไลฟ์ในไลฟ์ในไลฟ์อีกทีนะครับผม งงไหม งงไหมกูก็งง อะไรอ่ะพูดไปเรื่อยนะ โอเคผมไปกดละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเต็มไปหมดเลยเป้า โอเคครับผมอย่าลืมกดติดตามนะเมื่อกี้บอก อุ้ย เหี้ย เกมอะไรกันครับ เนี่ยการตัดต่อคลิปแบบนี้ทันเธอ นี่นะเราเล่นเมอร์เดอร์เอ้ยเดี๋ยวคนนั้น โอเคนี่อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เดี๋ยวก็ ทำไงต่อ โอเคครับผมรออัพโหลด <coughs> ผมยังมีอาการไออยู่นะครับผมขอโทษด้วยนะ ก็แน่นอนครับผมว่าทีนี้จะโน้ตออกต่อนะ เพราะว่าขี้เกียจนะคือเยอะแค่นี่นะผมเยอะไม่ได้โชว์ อ่านไม่ออก เยอะแค่ตังเด้งตังเด้ง ที่จะทำคลิปเดียวคนติดตาม91เหลือจะเชื่อ กูทำมาเป็นปีคนติดตามกู200อันนี้คือ เวลาเราทำคลิปตอนเราก็ต้องเล่น อันนี้ทำให้เราเนี่ย ไม่รู้ โอ้โหกินอาหารก่อน นี่นะกิน อร่อยเจ๋ง งั้นมัน นี่ให้เราทำอะไร โอ้ยมีที่เขียนด้วย นี่นะ เราเรียนรู้กัน อุ้ยเห็นเหี้ยอะไรเลย โอเค เดี๋ยวเราไปทำ YouTube ต่อเลย ไปครับผม กดมั่วมั่วแล้ว ปุ่มอะไรให้กด ปุ่มอะไรให้กดไม่รู้กดมั่ว กดมาไป กดเวลานะวะ อุ้ย เกิดมั้ย เอ้ยยังไง วิดีโอระดับประกาศ อัปโหลดเลย เดี๋ยวเราไปดูของร้านค้าก่อน เอาดูของร้านค้าไอ้เวน นิสัยเดิมแต่เป็นแชทกูต้องการ เก็บ เลย เฮ้ย เจ้มีไม้เป็นผมอยู่ที่ด้วย ฮัลโหล โอ้โห ที่คนตามมาที่ ความอะไร อะไรเยอะขนาดนี้ โอเค เอาของผมเราร้อยแผงฟ้า ฮัลโหล ดูจากท่าทางแล้วเราจะไม่มีตังค์ นะต้องไปทำยูทูบต่อ ตอนนี้ให้เราทำอะไร เดี๋ยว รีบแรกเลยแหละอย่าบอกว่าคนเข้าบ้านกูขโมยของ เอง นี่เลย เขาก็ทำ โอเค แล้วเวลายึดไป อาจจะเฮ้ย ตั้งก่อน เอาไว้มาดิเหี้ยเอา เฮ้ยมาดิกล้าดิ บอกเลยว่าโคตรเป๊ะเลยนะ ขออภัยในคำสุภาพด้วยนะครับผมถ้าผมพูดสุภาพเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับ ทำตัวให้เร็วกว่านี้จ้ะ แรม956กิก นั่นแหละ956กิกเลียนนะครับ โอเคพัฒนาการยังไม่พอ งั้นเราทำต่อเลย เฮ้ยมันกดได้นี่หว่า อ้าวเหี้ยมันกดแล้วกู มันกดได้ครับทุกคน จึ๊บ เฮ้ย ผมบอกเลยนะ โอ้ยตังค์เราเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่า ซื้อของก่อน เดี๋ยววิดีโอเราอัพเสร็จเราก็จะ เราซื้อคิว ตังค์ไม่พอ ขาด900เฮ้ย เชี่ย มีจังอ่ะ เดี๋ยวซื้อครับทุกคน เยอะคนเยอะ หรือนี่เลยรีวิวนี่ สำหรับคอไอ คอไอ5ล้าน คอไอซ่า พลังงานจะหมด เรามีความสนุก นี่ไม่ได้เลยนะผมถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรเราจะอัดคลิปให้น้องๆดูแล้วมันจะลำบากนะ เพราะฉะนั้นแดกอะไรบ้างเถอะ เราซื้อ CPU ใหม่มาแล้ว ไม่ใส่ให้เลยใช่ไหมวะ ไหน นี่น่าจะเป็น CPU เก่า โอเคได้ด้วย เอาโอเค เดี๋ยว การ กินเนี่ย อะไร ทำไมเพิ่มอ่ะ พลังงานที่เราต้องไปนอนใช่ไหมเราต้องนอนที่ไหน เราจะต้องไปนอนที่ไหนครับทุกคน นี่เลย กดมั่วๆไป เดี๋ยวก็ถูกเองอ่ะ ของจริงจะ โอ้โห 97% อะไรวะ 96% นะ เราต้องดีที่สุด โอ้ย เจ้าครับน้อง รู้สึกตัวเริ่มเหม็น ป่านะผมอาบน้ำทุกวัน ผมก็ไปอาบน้ำที่น้ำพุ ที่เราบอกว่าบ้านกูมีโรงอาบน้ำที่ไหน ฮัลโหล ดี เขาปิดยังไง เขาปิดไม่ได้ อุ้ยเจอบ้านในฝัน ครับ ผมมีตังค์ อุ้ย เรียกแพงมาก 5M โอ้ my god เดี๋ยวเอาละ เอาละ เอาละกูอาบน้ำไม่เป็น ออกมา ที่อาบน้ำที่ไหนวะ อยากรู้ที่อาบน้ำที่ไหน เล่นเลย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  รอไปละ เอาละไงโอ้ ยิงยาวๆ เฮ้ยมันเอาละ เดี๋ยวว่าคำนี้คือ ว่าเราอัพของกันแล้วกัน เรือ ซื้อจอ เอามา เรือซื้อกรอบ ซื้อเงา พลังงาน ตาย ไม่มีที่นอนจริงจัง ดีละ ที่ต้อง ซื้อเตียง 50 บาทพอตังค์ไม่มีที่เลยนอนตรงนี้สบาย ตู้เย็นอยู่แล้ว อันนี้เตียงเหมือนเดิม นี่กดวนลูปอยู่ในกันนี้แหละ อันนี้ใช่ไหม เน้นกดครับผมไม่เน้นอ่าน ครับผม กูไม่อาบน้ำด้วยที่อะไรอ่ะ ของจริงก็หรอไม่ต้องอาบน้ำเอาที่ทุกคน ที่ของจริงเลย เอ้ยมันมีบ้านจริงมันไหนวะ ดื่ม อะไรไม่ทำอะไร อ๋ออันนี้เอาอันนี้สอนอยู่เลย เอ้า นี่สอนอยู่เลย เฮ้ย อะไรที่ใครอ่ะ เอ้า นี่กูเล่นก่อนเป็นของอีกเลยนะ โอ้โอ้ ก็หลอดเดียว100ต้องมาเฮ้ย 9เอ้ยแตกเลย นี่เป็นอะไร แกะได้ยังไงวะ เรื่องนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย คนนี้ถือไม้เซลฟี่ นี่คือ เดี๋ยววิ่งเข้ามาออกไปเนี่ย วิ่งไปตรงนี้นั่นด้วย เปิดกล้อง ไม่ใช่สัญญาณไวไฟ เฮ้ยอะไร มันคืออะไร มาแบบแล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้เราได้แล้ว ในกระเป๋า มันคือ ไม่ได้เสียงของโชว์ อะไรทุกอย่าง เฮ้ยมันคือ Xbox ทุกคน เฮ้ยฟังเลยเฮ้ย ตั้งค่าตู้เย็น ตู้เย็นลมพับ กูตายก่อนปึ๊บอะไร นี่คอมเมนต์โอ้โอเค thank you and you โอเค I know โอเค นี่เลย คือ L X โอเค เยี่ยมมาก ยู อ้าวดี โอเค ฝีมือเริ่มตก โอ้โหอีก โอ้ได้น้อยเลย ฝีมือระดับต่อที่ระดับหนึ่ง เราอัพโหลดคลิป ซื้อของเนี่ย ไปซื้อจอ ไปซื้อที่ผมก็ประสบปัญหาเรื่องจออยู่นะ ครับก็ดีๆครับผม เอาไปตัวนี้แล้วกัน ยากเลย เดี๋ยวเราสู้กับ ก็ไปซื้อทีวีไปแล้วนะ คืออะไรกล้องเหรอ กล้องเราไม่กล้อง เราไม่กล้อง เราไม่เป็นกล้อง ซื้อ ดีบอลโอเคเราซื้อของมาละ กล้อง ซื้อต่อ ดี ซื้อที่ อุ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันไม่ทัน โอเคยูปีกว่ะ ยูปีกมีไม่เกมนะไปเลย โอเค โอ้ โห เข้าเกมได้ยังไงวะ เป็นไง ที่ อ๋อ ไม่ลงหิน ไปปล่อยทางหินไม่ได้ ต้องจับนี่เลยหาบอก ด้วย อ๋อปัง ที่ยังน่าเลยเลย ต่อ โคตรขยันครับแต่มือเด้อคนดูไม่เบื่อเนี่ย กดมั่วนะ นี่คนที่ไม่ยอมเปลี่ยนผมนะครับ ใช้แค่โอเค ครับผม แหละ เอาเนี่ย ไม่เป็นคนจับได้แค่ดีแล้วที่ผมเฮ้ย นั่น โอ้นี่มันทันล็อกเท่มากโอ้ นี่คุณหมอโลหมอโล หมอโลเรื่องนี้ น่ากลัว โอเค ดู ดู ดูเลยครับคือทีวี ฟังดูเลยฟัง ดู เลย เฮ้ยโอ้หมอหาใช่แต่นี้ดีกว่ ของจริง เฮ้ย โอ้ โอ้เดี๋ยวกูไปแม่งเลย โอ้ โห เออ เฮ้ย อ๋อ แค่เดี๋ยวให้นี่ดูดิ เกม ไป ที่ไหนก็ตกขนาดนี้ตาย ดีไม่ตก เป็นน้อยไหม เพื่อให้มีแล้วทุกคน มีเลยแต่ต้อง ซื้อ ตู้ ไม่มีตู้5,000โอ้ไว้ก่อน ซื้ออย่างมากซื้อเลยของ ตู้บอกเดียว ตั้งตรงนี้เลยนี่ ยากกว่านี้ หาต้นไม้เอาไว้ข้างเตียงมันจะบ้าได้ไง ไปไหนไม่เอาไว้ เอาไว้ก่อนเลย จะคิด จะคิดที่เป็นของ ที่เอาเนี่ยนอน ผมง่วง ถ้าคนเราง่วงเราก็ต้องนอนนะ โอ้เงา นี่เลย อัด จูบ นี่เลย เมื่อกี้มันมีขึ้นข้างบนเลยก็ให้กด GG ที่คุณเนี่ย 92โอ้โห77ได้เลย โอ้ มีของดีๆไม่เป็นต้องปี ไม่เป็นไรอ่ะอาเต็มจะรับลง ต้องเอาโล่ทองให้ได้เลย ไว้วันหลังนะไม่เลย ไม่ต่ำกว่าทีเดียว มีห้าโลวะ ต่อ มีเลย ต่อโครง เป็นไง นะ รู้สึกว่า มีตังค์อยู่ เฮ้ยที่โนเกียที่ของแตกผมบอกเลย โอเคกันอยู่ โอเค ผ่านแล้ว ยอดแล้วทุกคนก็เป็นว่านะก็อะไรอย่างนี้ขอบคุณนะถ้าชอบ ก็ ไม่ต้องกดไลค์ไม่ต้องกดติดตามนะผมเจอกัน